จวนเรซิดังกัมปอตจวนเรซิดังกัมปอตนี่หลายๆท่านคิดว่าเป็นจวนที่ทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยได้สร้างเอาไว้ได้สร้างขึ้นมาแต่จริงๆแล้วในหลักความเป็นจริงไม่ใช่โดยหลักความเป็นจริงคือเป็นคหบดีนะคะชาวจังหวัดตราดของเรานี่แหละที่สร้างเอาไว้เป็นเรือนหอนะคะเป็นเรือนหอให้กับลูกสาวของท่านนะแต่ทีนี้ในช่วงช่วงนั้นในช่วงของรศหนึ่งร้อยสิบสองนะคะก็เป็นในช่วงของทางเหตุบ้านการเมืองของเราที่ค่อนข้างที่จะเอ่อเกิดความโกลาหลวุ่นวายนะคะทำให้ท่านคหบดีท่านนั้นเนี่ยจะต้องย้ายไปนะคะย้ายย้ายไปหนีไปนั่นแหละนะคะไปอยู่เกาะกงนะคะแล้วก็ได้ใส่กุญแจอะไรเรียบร้อยเลยสำหรับจวนเรซิดังกัมปอตเสร็จแล้วเมื่อฝรั่งเศสเนี่ยมายึดครองจังหวัดตราดของเราก็ได้มาสำรวจดูเอ๊ะว่าตรงไหนส่วนไหนในส่วนใดในจังหวัดตราดบ้างก็ได้มาพบกับจวนเรซิดังกัมปอตนะคะเมื่อมาพบกับจวนเรซิดังกัมปอตแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะที่นี่สวยดีจังนะคะสวยมากสวยมากสวยงามมากนะคะแต่ว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็ใส่กุญแจเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยทหารฝรั่งเศสจึงได้ทำการตัดกุญแจนะคะตัดกุญแจของจวนเรซิดังกัมปอตทิ้งไปนะคะแล้วก็ได้เข้าไปอยู่แล้วตั้งชื่อตั้งป้ายเอาไว้ว่าเป็นเรซิดังกัมปอตเรซิดังกัมปอตซึ่งก็มาจากเรซิดังคือ resident กัมปอตก็เป็นชื่อเมืองของทางเกาะกงนั่นเองก็เลยกลายมาเป็นจวนเรซิดังกัมปอตทำให้หลายๆท่านเข้าใจว่าเป็นจวนที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยตั้งขึ้นมาจัดทำขึ้นมาซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ